สุดที่รักของฉันไม่เหมือนคนอื่น ไม่มีการชื่นชมเอาใจ อยากให้หวานให้ซึ้งคนนี้ไม่ไหวปากยังไงหัวใจอย่างนั้น อย่าไปถามเชียวนะว่ารักหรือเปล่าอาจต้องทนนั่งรอเป็นวัน บอกว่ารักสักนิดยิ่งยากอย่างนั้นไม่มีทางเรียกกันว่าหวานใจ แต่มันก็คงไม่แปลก ที่วันนี้ฉันยังรักเธอ คือความมั่นใจในเธอ ที่ไม่คิดจะหลอกหลอกใครเขาไม่ค่อยเป็น แค่มองเห็นใครก็รู้ อะดูสิดู <laughs>